สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการทำ User Form นะครับแบบที่ 3 นะครับ ทบทวนแบบแรกนะครับ แบบแรก จะเป็นการใช้เซลล์นะครับใน Google Sheet นะครับในการเป็นช่อง Input นะครับ ส่วนแบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบ Sidebar ก็คือแบบนี้นะครับ ที่ผมทำแนะนำไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนแบบที่ 3 นะครับ จะเป็นแบบ Modal นะครับ ซึ่งจะพาทำในวันนี้นะครับ อันดับแรกเปิดสคริปต์เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาตรง extension นะครับ แล้วก็ App Script นะครับ มันก็จะพามาหน้านี้นะครับ ส่วนสคริปต์ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นของ show sidebar นะครับ ก็คือ sidebar เราจะไม่เอานะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ เราจะสร้างฟังก์ชันใหม่นะครับ ชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ว่า โหลดฟอร์มเหมือนกันนะครับ จะว่าจะเป็น เรื่องของ Modal นะครับ Copy มานะครับ แล้วก็มาวางนะครับ ตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัว HTML เราให้หน้าตามันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น HTML form Modal นะครับ ส่วน HTML output นะครับ เราก็ให้เป็น HTML form Modal นะครับ evaluate นะครับ ต่อมานะครับ หน้าของ HTML output นะครับ ที่มันจะแสดงขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราจะกำหนด ความสูงของมันนะครับ set height นะครับ 700 ก็ได้นะครับ แล้วก็ กำหนด ความกว้างนะครับ set width นะครับ 700 เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ เราจะสร้าง ตัวแปร ก็คือ UI นะครับ ให้ spreadsheet ก็คือตัวนี้นะครับ get UI เหมือนเดิมนะครับ จริงเราก๊อปตัวนี้มาเลยก็ได้เนาะ get UI นะครับ แล้วก็ UI จากเดิมนะครับที่เป็น show sidebar เนาะ แล้วก็ให้เป็น showModalDialog นะครับ มันก็จะมีตัวแปร ข้างในเนาะ ก็จะเป็น HTML output ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กลับมาเนาะ แล้วก็คอมมานะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็น ชื่อนะครับ ชื่อของฟอร์มของเรานะครับ เราให้เป็น my user form ก็ได้นะครับ โอเค อย่างนี้ก็ได้เนาะ กด save นะครับ ทีนี้กด on open ทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็น my form เป็น custom menu ที่เราสร้างขึ้นมาเนาะ แล้วเราก็กดนะครับ เห็นไหมครับว่า จากเดิมที่มันขึ้นตรง sidebar ก็จะมาขึ้นตรงนี้แทนนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ถ้าต้องการปิดก็กดตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองอีกอันหนึ่งเนาะ copy นะครับ แล้วก็วาง มันจะมี โชว์อีกอันหนึ่งเนาะ showDialog นะครับ showDialog ดูสิครับ มันจะเป็นยังไง ลองเปลี่ยนเป็น showDialog เดี๋ยวลอง run ดูนะครับ showDialog จะเป็นอย่างนี้เนาะ showDialog ก็มาเหมือนกันเนาะ แต่มันจะไม่มี เหมือน showModalDialog มันจะมีหัวตรงนี้ขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น showDialog เฉยๆ มันจะไม่มีหัว มันจะไม่มีหัว เดี๋ยวดูทีหนึ่งเนาะ โอเค จะมีหัวตรงนี้ ถ้าเป็น showModalDialog นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรอีก Ctrl C Ctrl V อันนี้เราคอมเมนต์ไว้นะครับ กด Ctrl แล้วก็ กด Backspace นะครับ ดูว่ามีโชว์อะไรบ้าง show model modeless dialog นะครับ มันก็จะมี ใส่ตัวนี้เข้าไปเหมือนกันเนาะ แล้วก็ใส่ชื่อ title เหมือนกัน เอามาวาง กด save นะครับ ดูหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ คล้ายๆกันอ๋อแต่มันจะเลื่อนได้ ถ้าแบบมันจะเลื่อนได้นะครับ ก็พิมพ์ตรงนี้ได้ด้วยเนาะ อันนี้สวยกว่า แล้วก็สามารถเลื่อน อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวที่3 Modalless Dialog นะครับ แนะนำตัวนี้นะครับ สวยกว่า แล้วก็ สามารถเลื่อนขยับได้ด้วย โอเคครับ ก็ลองนำไปใช้นะครับ แบบ Modal ทั้ง 3 แบบนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ